Gold Spot กลับมาเป็นทรงขาขึ้นในระยะสั้นหลังจากมายืน เส้น อี เอ็ม เอ สิบสอง กับ ยี่สิบหก เนี่ยตัดขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็รวมถึง ดัชนี เอ่อ อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในบริเวณ หกสิบถึงหกสิบห้า เนี่ยยังไม่เข้าเขต Overbought ที่เป็น เจ็ดสิบ บวกอย่างเต็มตัวยังมีแก็ปให้เล่นขึ้นไปได้นะครับ สวัสดีครับ พบกับสรุป ห้า ปัจจัยเขย่าราคาทองคำวันนี้กันนะครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกนะครับ ตลาดจ้างงานสหรัฐแกร่งเกินคาดนะครับ Fed เบรกแผนดอกเบี้ยขาลง โดยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรหรือ Non-Farm Payroll นะครับ เมื่อวานมีการประกาศออกมานะครับ เขาเลื่อนมาจากเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว เนื่องจากว่าทางสหรัฐเขามี government shutdown ในบางส่วนนะครับ ทำให้ตัวเลขนี้เลื่อนการประกาศ แต่ก็มาประกาศได้ในเมื่อคืนนี้ โดยออกมาเนี่ยพุ่งแตะ หนึ่งแสนสามหมื่น ตำแหน่งนะครับ สูงกว่าที่ตลาดคาดไว้เกือบเท่าตัวเลย รวมถึงอัตราการว่างงานที่ก็ลดลงเหลือแค่ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งข้อมูลที่แข็งแกร่งขนาดนี้นะครับ ทำให้ตลาดเนี่ยลดความคาดหวังที่จะเห็น Fed หั่นดอกเบี้ยในเดือนมิถุนายนลงนะครับ ส่งผลให้บอนด์ยิลด์เนี่ยก็พุ่งสูงขึ้น แล้วตรงนี้ถือเป็น ตัวสกัดกั้นการขึ้นของทองคำในระยะสั้นนะครับ ประเด็นที่สองนะครับ ดอลลาร์ rebound แรง รับอานิสงส์เศรษฐกิจสหรัฐแข็งแกร่ง โดยต่อเนื่องมาจากประเด็นแรกนะครับ เมื่อตลาดเนี่ยก็มีการปรับการคาดการณ์ว่าดอกเบี้ยจะค้างสูงนานขึ้นนะครับ ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์จึงแข็งค่าขึ้นทันทีเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักทั่วโลกนะครับ โดยแม้ทองคำจะพยายามรักษาระดับเหนือ ห้าพัน ดอลแต่ก็โดนแรงกดดันจากการที่ดอลลาร์แข็งค่าตรงนี้ทำให้การเข้าซื้อของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยทำได้ยากกว่าเดิมนะครับ ก็ถือว่าเป็นปัจจัยกดดันราคาทอง ส่วนประเด็นที่สามครับ จีนเสี่ยงเงินฝืด อุปสงค์โลกซบเซากดดันราคาสินค้าโภคภัณฑ์ โดยตัวเลข ซี พี ไอ หรือดัชนีเงินเฟ้อฝั่งผู้บริโภคเนี่ยในจีนขยายตัวเพียงแค่ ศูนย์จุด สองเปอร์เซ็นต์ ครับ ขณะที่เงินเฟ้อ พี พี ไอ ฝั่งผู้ผลิตเนี่ยหนักเลยยังติดลบต่อเนื่องนะครับ ซึ่งตรงนี้สะท้อนถึงปัญหาเงินฝืดและอุปสงค์ในประเทศจีนเนี่ยที่ยังไม่ฟื้นตัวนะครับ โดยแม้ว่ารัฐบาลจีนก็พยายามกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็ แต่ยังมีความกังวลเรื่องการผลิตที่มันมากเกินไป แล้วก็การบริโภคที่ยังต่ำนะ ทำให้ธนาคารกลางจีนเขาก็ ยังพยายามที่อัดฉีดสภาพคล่องเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งตรงนี้ ก็ต้องจับตาดูแล้วว่าเม็ดเงินที่ทาง ธนาคารกลางจีนเขาจะ อัดฉีดเข้ามาเนี่ยจะไหลเข้าสู่ทองคำเพื่อกระจายความเสี่ยงด้วยหรือไม่นะครับ ประเด็นที่สี่นะครับ สหรัฐอิหร่านยังตึงเครียดนะครับ หนุนเซฟเฮเว่นอย่างทองคำเนี่ยดีดตัวนะครับ ก็ท่ามกลางตัวเลขเศรษฐกิจที่กดดันนะครับ แต่ราคาทองคำก็ยังพยุงตัวได้ด้วยปัจจัยในการเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับ จากความกังวลเรื่องความขัดแย้งระหว่างสหรัฐและอิหร่านที่ก็ยังทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยสถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์ที่ยังไม่แน่นอนเนี่ยก็เป็นเปรียบเสมือนตัวที่ หนุนให้ราคาทองยังอาจจะไม่ได้ดิ่งลงลึกมากนะครับ แม้ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยจะแข็งค่าขึ้นมาแรงก็ตามนะครับ ปัจจัยสุดท้ายประเด็นที่ห้านะมาดูแนวโน้มในเชิงเทคนิคเนี่ยกราฟ อี เอ็ม เอ ส่งสัญญาณฟื้นตัวแล้วและทยอย สะสมลุ้นขึ้นต่อเนื่องได้นะครับโดยในเชิงเทคนิคเนี่ย Gold Spot กลับมาเป็นทรงขาขึ้นในระยะสั้นหลังจากมายืน เส้น อี เอ็ม เอ สิบสอง กับ ยี่สิบหก เนี่ยตัดขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็รวมถึง ดัชนี เอ่อ อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในบริเวณ หกสิบถึงหกสิบห้า เนี่ยยังไม่เข้าเขต Overbought ที่เป็น เจ็ดสิบ บวกอย่างเต็มตัวยังมีแก็ปให้เล่นขึ้นไปได้นะครับกลยุทธ์ช่วงนี้แนะนำทยอยเข้าซื้อบริเวณแนวรับ สี่พันเก้าร้อยยี่สิบ หรือราคาไทยเนี่ยประมาณ เจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อย นะครับแล้วก็ลุ้นถือยาวไปขายทำกำไรได้ที่โซนแนวต้าน ห้าพันสี่ร้อย เลยนะครับหรือราคาไทยเนี่ย เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ